นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเมชยมัง
คลัง
ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเมชยมัง
คลัง
ปัญจมาเรชิโนนาโถ